กดละ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมมีคาตานะเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ แบรนด์ของ Nobunaga มาให้ชมกันนะครับ โอเค เรามาดูกันเลย ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับเนาะเปิดกล่องมานะครับ ก็จะมี ถุงผ้าถุงผ้าแบบนี้นะครับ ถุงผ้าเป็นถุงผ้าสีดำเนาะไว้ใส่ดาบนะครับ ยาวๆเลย แบบนี้นะครับ โอเค มีใบเซอร์นะ ใบเซอร์แบรนด์ Nobunaga นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมก็จะเป็นปีที่ผลิตนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนาะแบรนด์ Nobunaga นะครับ เป็นเหล็กชนิดเหล็กคาร์บอนนะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โอเค แล้วก็จะมีน้ำมันโซจินะครับ ไว้รักษาบำรุงรักษาใบดาบนะ เต็มขวดแบบนี้เลยแน่นๆเลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูตัวดาบกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ ฝักดาบนะ เริ่มจากฝักดาบก่อนนะครับเนาะฝักดาบนะครับ เป็นสีดำเงานะ แบบนี้เลย แล้วก็มีเป็นลายพู่กันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีสีแบบนี้แล้วก็จะมีสีเหลืองทองด้วยนะครับเนาะสำหรับลายพู่กันนะ พันด้วยเชือกนะครับ เป็นเชือกเส้นใหญ่สีเหลืองสลับดำแบบนี้นะครับ ด้ามจับนะครับ ด้ามจับเป็นหนังกระเบนแท้สีขาวเนาะสองหมุดไม้ไผ่สามารถถอดด้ามจับได้นะครับ พันด้วยผ้าสีดำนะครับ แบบนี้เลย โอเค แบบนี้นะครับ ดูซือบะนะครับ ซือบะตัวนี้จะเป็น ขอบขอบนะครับ ขอบขอบจะเป็นรูปมังกรนะ มังกรกำลังม้วนตัวอยู่นะครับ เป็นขอบนะ แล้วก็ข้างในจะเป็นคลื่นน้ำนะครับ แบบนี้เลย สวยงามนะครับ โอเค ดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้เป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ เหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ไม่มีฮาร์มอนนะ หนึ่งร่องเลือดนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ความยาวใบดาบอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะ ปลายดาบก็ คิสกิเทียมนะครับ ตัวนี้ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นประทับตา Nobunaga นะครับ แบบนี้เลย สวยงามมากนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวงู ตัวงูที่ผมรีวิวไปนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีสินค้าอยู่นะครับเนาะ เพิ่งจะมาเพิ่มอีก ห้า เล่มนะครับ ใครที่สนใจก็ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ ตัวงูก็เหลือ ตัวนี้ก็เหลือ ห้า เล่มนะครับ โอเค วันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับเนาะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะครับสำหรับการ stream นะครับ live stream สดนะครับหน้า Facebook และ YouTube นะครับเนาะมีของแจกมากมายเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่
แอดโดดน้ำให้ดูหน่อย
เสียว